ทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมจู่ๆผมมาอยู่ที่ด่าน 25 เลย คือตอนแรกอะอัดไปคลิปหนึ่งแล้ว ได้เจ้าหัวหอมอันนี้มาแล้วก็ เล่นด่าน10กว่าไปอะ คือทุกคนเข้าใจแล้วว่าคือเสียงเกมมันดังอะผมลืมกดปิดเสียง <laughs> คลิปนั้นเลยแบบได้ยินแต่เสียงเกมมันไม่ได้ยินเสียงผมพูดเลยเดี๋ยวให้พากย้อนหลังก็แบบ มันก็ไม่ดีเท่ากับวันนี้ที่พากสดๆอย่างเงี้ย ก็เลยขอโทษด้วยนะผมสำหรับใครที่เป็น FC ด่านนี้นะ ก็ ไม่ต้องงอนกันหรอกเนาะ <laughs> ลืมกดปิดเสียงอีก ด่าอะไรกันเนี่ยเมื่อกี้เหมือนเห็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งด้วย แล้วก็เซตเดิมๆโอ้น้องเฮลิคอปเตอร์ให้มาเลย นี่ปลาอะไรไม่รู้ยังไม่ได้ไป search หาดูเลย แล้วก็ถั่วไททันโอ้ my god ซื้อไปตอนไหนเนี่ย skin นี้โอ้โห skin บิกินี่ โคตรหวานแหววอะ <laughs> โคตรหวานแหววเลย โอ้ยน้องเห็ดแสงนี่ว่า ผมเพิ่งรู้ความสามารถของไอ้เจ้า อะไรวะเหล็กดัดฟันที่ถูกเสกออกมาเราสามารถขุดทิ้งเพื่อที่เราจะได้ตังมาด้วย บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากอะ นี่เราก็ให้มันทิมๆไปก่อน พอเราเริ่มวางตัวโจมตีได้เราก็ค่อยขายทิ้งนี่โอ้โห ตัวผลิตแสงชั้นดีอีกตัวหนึ่ง วางป่ะ มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้พวก มันชื่ออะไรวะ วีเซลอะไรสักอย่างเนี่ย โอ้ยเราได้ ulti มาแล้ววางไฟไปไฟเยอะไฟเยอะเติมความร้อนกันหน่อย ขุดทิ้งได้ไหมเนี่ยพวกเนี้ย ผมก็ลืมมาไว้ตัว ไอ้ตัวมันเผามาอีก โอ้มันบินข้ามทวีปกันอย่างนี้เลยอย่างงั้นเหรอคิดว่าพวกแกจะรอดไปได้งั้นเหรอโอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว อ้าว ไม่นะ ให้ความอบอุ่นไม่ใช่ทำหน้าตึงๆ มาเข้ามาเลยยิงเข้าไป เข้ามาเลยเพื่อนแกคิดว่าแกชนะแกว่าแกเข้ามาแล้วจะชนะฉันได้ก็ลองดูสิ โจมตีโจมตี เรียบร้อย โอ้ยเราได้มาแล้วน้องฮีโร่เดี๋ยวผมมีตัวน้องอยู่แล้วเหรอ โอ้ก็เลยได้การอัพมาวูได้40เลย อันนี้ด่านที่29วะใกล้ด่านสุดท้ายละ อะไรอะให้ตั้งรับใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราจะเอาลองเอาไว้พวกนี้ไปแล้วกัน ไหนวะตัวของด่านเนี้ยนี่ ตัวย่อส่วนครับผม มาเลย การตั้งรับสุดสมบูรณ์แบบของฉันน่ะวัน มาสิ เริ่มมาขอหนักๆหน่อย เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยโคตรโกงอะด่านตั้งรับมันไม่ให้ผลิตแสงไม่ใช่หรอแต่ทำไมอันนี้มัน <laughs> เอ้าอย่างโกงโอ้โห มาย่อส่วน ย่อส่วนและลดเกราะของพวกมันลดค่าพลังป้องกันของพวกมันเลย โอ้โคตรขี้โกงอ่ะโอ้โหขี้โกงจริง โอ้โหแม่ของเหล็กดัดฟันนี่มันมีประโยชน์ขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ไม่น่าเชื่อ นี่ผลักออกไปอย่ามายุ่งนะ ย่อส่วน ถ้ามันตัวเล็กแล้วไอ้พวกบีเวอร์พวกนี้มันจะเป็นยังไงวะ โอเคไม่มีเลยโอ้ยมันแก้ทางพวกบีเวอร์นี่เอง โอ้ เราก็วางปุ๊บ นี่ เราก็ขุดทิ้ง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  เร็วเร็วรีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บเก็บเม็ดใหญ่ก่อนเก็บเม็ดใหญ่ก่อนโอ้ย มันหายไปแล้ว จังหวะนี้แหละย่อส่วนทั้ง map เฮ้ยไอพวก baby ซอมบี้มันหายไปเลยอะ โอ้โห เอาไปกิน มาสิมาสิ มาเข้ามาเข้ามา พวกแกคิดว่าจะชนะได้ก็ลองดูสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เอากลิ่นปากมรณะไปกิน ย่อส่วนด้วย เฮ้ยโอ้ยโอ้โห ละลายเลย เฮ้ยขอตังค์นิดนึง โอเค <laughs> โคตรโกงอ่ะโคตรขี้โกงแบบขี้โกงเกินอ่ะ แล้วก็เราจะทำอย่างนี้ไม่นะ มันไม่เป็นตามแผนเลยวะ นี่เอาไปกินเอาไปกินไป ผลักออกไป แล้วก็ย่อส่วนมัน โอ้โหเหลือตัว ไซส์มินิ ทีนี้แกคิดว่าแกจะรอดไปได้งั้นเหรอ อย่าหวังซะเลย ทำไมไม่รู้ทำเพื่ออะไรเนี่ย ช็อตเลยแล้วกัน ไม่ค่อยได้เข้ามาเลยอะเกมเนี้ย มาแล้ว มา โอ้ น้ำตาไหลเลย โอ้ โอ้ my god ซอยคอยแน่ โอ้โหแต่ละตัว โอ้ย ไม่เป็นไรเราจะใช้สุดความสามารถของพืชของเรา เค้นประสิทธิภาพของมันออกมา <laughs> เห็นแล้วน้ำตาไหลเลยไม่มีตัวที่วางแล้วมันได้อัลติทันทีอ่ะ มาเลย อย่าพูดมากออกไปจากฉาก ฉันจะสู้กับซอมบี้บอส เฮ้ย อะฮะ อะไรนะ แมงมอด แมงมอด ช้างแอฟริกาก็ได้ โอ้เลือด3หลอดเหมือนเดิมเลยวะ เฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะ โอเคก็ได้อยู่ โอ้ยโอ้ยทำอะไร โอ้ เสกพื้นที่ได้โอ้ย เฮ้ยมันอยู่ในด่านนี้ได้ด้วยเหรอ อย่างนี้ก็ชอบสิครับ อย่างนี้ก็ชอบเลย ว้าว เฮ้ยมันยิงน้ำแข็ง น้ำแข็งมันยิงมา เอาไปกิน มาสิ โดนไป โอ้ยพักพักพักเร็ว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  ไม่นะ ต้นถั่วไฟ ถ้าจำไม่ผิดแม่นางเป็นผู้หญิง โอ้โห เป็นผู้หญิงที่ร้อนแรงเวอร์ เดี๋ยว แกจะตายแล้วอย่างนั้นเหรอ หายไปแล้วครึ่งหลอด ถือว่าน่าผิดหวังอยู่พอตัว มันขยับตัวไม่ได้ด้วยมั้งน่า โอ้โห ก่ำเวอร์ มาสิ มาสิ โดนผลักไป โอ้โห ผลักไม่ได้เลยอะ ละลายไป แล้วก็ตรงนี้ มาไฟ โอ้ย มันเข้ามาได้ยังไง ตีแล้วเข้าวาดาเฮลิคอปเตอร์ฉัน โอเค รอดอยู่ เฮ้ย อย่าหวัง มาสิ มาสิ โดนผลักกลับไป ผลักออกไป โอ้ย มัน ฮะ ฮะ ชนะแล้วเหรอ ฮะ What the fuck นี่ชนะแล้ว ฮะ เดี๋ยว เอาจริงดิ What มันบางมากเลยนะ โอ้ เอาไปไหนแล้วนั่นนะเอาไปแล้ว เฮ้ย หลัวต้นถั่ว 3.0 มันเก่งเกินไป เดี๋ยว เฮ้ย โอ้ย ปลดล็อกแล้ว ด่านอะไรอะ เป็นด่านปุ่มบิมปุ่มบราย โอ้โอ้ยโอ้ย ดอกกุหลาบ เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยตัวนี้จำได้มันเก่งมากครับผมจำได้ ผมเคยลองใช้โอ้ขนุน มีอยู่แล้วปลดล็อกมาแล้วด้วย โอ้ยต้นม่วงๆอันนี้ดอกม่วงแล้วกัน <laughs> ใบพลูตะวันเลยเหมือนว่าจะใช้ได้แค่ด่านเนี้ย โอ้มี32ด่านโอเคค่อนข้างที่จะไกลมากครับผม แต่ผมงงกับบอสอะ มันตายง่ายเกินไปหรือเปล่า โอ้โหตายง่ายมากตอนนี้เราผ่านมาทั้งหมด4ด่านครับผม ยังเหลืออีก1 2 3 4 5 6 7อีก7ด่านครับผมโอ้โห มันจะต้องเริ่มดุเดือดขึ้นมากๆแน่นอน ดูสิพลิกตั้ง4เม็ดนะต่อไปเรื่อยๆอ่ะ โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ชอบมาใหม่กดติดตาม and share นะผมถ้าไม่ชอบเลยก็ไม่ต้องกดอะไรที่หนุ่มที่แชร์ก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับบาย บอสอย่างโง่เลยครับผม